เป็นประจำทุกปีการศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้
ที่ดีนะครับร่อแหลมนะครับที่โรงเรียน ขอเปิดนะครับโครงการ
ไม่มีนะอ้าวมือลงมันส่วนใหญ่เป็น ชอบไปคุยนะครับ ถ้าคนครูเอาออกมาหมดเลย เดี๋ยวให้ครูมี เคยได้ยินไหมครับ ติดต่อครูได้ แจ้งเงินหายครับ
ไปดู
เดี๋ยวคุณครูเขาจะให้คะแนนนะครับครูเก่งจะให้คะแนนนะครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อปาริดานะคะปาริดา
สูงๆไหม แค่นี้พอนะครับ ฝากไปถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องการขับรถมอเตอร์ไซค์นี้ครับยึดรถ ให้ผู้ปกครองมารับทราบถือว่ามีความผิดเรื่องอะไรครับ มีความผิด
นี้นะครับ ก็อย่างที่จริงครับเมื่อวานนะครับที่ยังไม่มานะครับ แต่เรามาจัดวันนี้นะครับ ซึ่งตรงกับวิชาลูกเสือของเราก็เลย ประจวบเหมาะนะครับ ก็เลยจัดการอบรมครั้งนี้ขึ้นตามวัตถุประสงค์ที่ได้กล่าวรายงานมานะครับ ก็เพื่อให้นักเรียนได้รู้เท่าทันนะครับ แล้วก็ หลีกเลี่ยงนะครับ จากยาเสพติดทุกรูปแบบนะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะยาเสพติดชนิดเดียวทุกๆรูปแบบเลยนะครับ วันนี้เรามีโอกาสที่ดีนะครับ